안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงนี่เลย Dear Kissy in Bangkok งานแฟนมีตของ Kiss of Life นะครับจัดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยว่าบรรยากาศในงานเนี่ยน่ารักและก็อบอุ่นมากๆเลยดูเหมือนว่าบัตรคอนหรือว่าบัตรแฟนมีตครั้งนี้ของ Kiss of Life เนี่ยขายจนเกือบจะหมดเลยนะครับในที่สุดแล้วเนี่ยคนก็มาเจอกับ Kiss of Life กันอย่างล้นหลามสี่สาวเนี่ยดูจะ enjoy มากเลยกับการมาเจอ Kissy ไทยนะครับโดยเฉพาะเจ้าบ้านอย่าง natty นั่นเองสาวสวยของเรานะครับพาแฟนๆพาเพื่อนๆสนุกบนเวทีสุดๆบรรยากาศในงานเนี่ยก็เต็มไปด้วยความสนุกมากมายโชว์ของ Kiss of Life เนี่ยไม่มีการอ่อมไม่มีใดๆทั้งสิ้นและหลายคนเนี่ยรีวิวกันมานะครับว่าโชว์ดีมากเต้นกันสุดร้องกันสุดหลายๆคนก็บอกว่าได้เห็น jilie เนี่ยบทบทสับๆบนเวทีแล้วในเพลง Nobody Know นั่นเองนะครับ และก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ natty เนี่ยชวนแฟนคลับไปทานข้าวกันนะครับ โอ้โห น่าอิจฉามากเลยจู่ๆ natty เนี่ยก็ชี้ไปแล้วก็แบบชวนแบบไปกินข้าวด้วยกันไหมคะ
ไปกินข้าวกันไหมคะ
เจอแบบนี้เข้าไป Kissy อยู่ไม่ไหวล้มไปเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะครับ แถมในงานเนี่ยยังมีช่วงพิเศษที่จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับของ2 member ในวงอย่าง jilie แล้วก็ belle นั่นเองทำเอาสาวๆเนี่ยน้ำตาซึมน้ำตาคลอไปเลย และ Kissy ในงานเองเนี่ยก็มีน้ำตากันไปหลายคนเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่านี่คือโมเมนต์ที่สุดจะน่าประทับใจนานๆจะได้เจอ Kiss of Life แบบใกล้ชิดแบบนี้ทั้งที และก็เป็นแฟนมีตด้วย ในงานน่ารักขนาดนี้ถ้ามีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองแล้วแม้จัดที่ไทยเราบอกเลยว่าแฟนไทยทุกคนพร้อมที่จะไปเชียร์และ support สาวๆเต็มที่แน่ๆ ตอนนี้เนี่ยงานแฟนมีตก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ไปงานวันนี้กันมาบ้างก็มาคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวประทับใจในงานแฟนมีต Dear Kissy in Bangkok ของ Kiss of Life กันได้ ใครไม่ได้ไปนะครับอยากจะตามดูบรรยากาศต่างๆเนี่ยก็เข้าไปได้ใน X หรือว่า Twitter นั่นเองใน #KissOfLifeDearKissyBangkok นะครับเดี๋ยวถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Kiss of Life ใน Thailand เนี่ยพรุ่งนี้อาจจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกัน คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง